สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูสุขฤทัยจะมานำเสนอวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 รู้จักแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน บทที่ 1 การแก้ปัญหาเบื้องต้น พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ในการดำรงชีวิตของมนุษย์เรานั้น ปัญหาบางปัญหาสามารถที่จะหาทางแก้ปัญหาได้ทันที แต่ว่านักเรียนคะ ปัญหาก็จะต้องใช้เวลาในการค้นหาคำตอบ ซึ่งคำตอบที่ได้นั้นนะต้องพิสูจน์อีกนะคะว่ามันเป็นคำตอบที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือ ดังนั้นในการแก้ปัญหาของแต่ละคนจะมีขั้นตอนและใช้เวลาที่แตกต่างกัน เนื่องจากแต่ละคนนั้นมีความรู้และประสบการณ์ไม่เท่ากัน ก็จะส่งผลต่อความสามารถในการแก้ปัญหาอีกด้วยนะคะ หลักการในการแก้ปัญหานั้น ก่อนอื่นเลย เราควรจะมารู้จักหลักการเบื้องต้นของการแก้ปัญหา หรือกระบวนการแก้ปัญหากันก่อนนะคะนักเรียน หลักการแก้ปัญหาจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา ขั้นตอนที่ 2 วางแผนแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ 3 หลังจากที่เราวางแผนแก้ปัญหาแล้ว เราก็จะต้องมีการดำเนินการแก้ปัญหา และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 4 คือการตรวจสอบและปรับปรุง ดังที่คุณครูได้กล่าวถึงขั้นตอนทั้ง 4 ไปแล้วนั้น คุณครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ ขั้นตอนการแก้ปัญหาทั้ง 4 โดยขั้นตอนแรก คือเราต้องเข้าใจปัญหาก่อนว่าปัญหานั้นคืออะไร เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เราต้องทำการวิเคราะห์กันก่อน ขั้นตอนที่ 2 การวางแผนแก้ปัญหา พอเรารู้แล้วว่าปัญหานั้นเกิดจากอะไร เราก็สามารถที่จะวางแผนได้ว่าจะวางแผนไปในทิศทางไหน ใช้อะไรในการแก้ไขปัญหา ต่อไปหลังจากที่เราวางแผนเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ 3 คือการลงมือแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ การลงมือแก้ปัญหาก็คือการที่เรานำแผนที่เราวางไว้มาปฏิบัติจริง ลงมือแก้ไขปัญหา หลังจากที่เราได้ลงมือแก้ไขปัญหาเสร็จแล้ว มาถึงขั้นตอนที่ 4 เราต้องตรวจสอบการแก้ไขปัญหาดูนะคะว่าวิธีการที่เรานำแผนมาแก้ไขปัญหานั้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ต่อไปคุณครูก็จะขอยกตัวอย่างสถานการณ์ปัญหา การวางแผนไปโรงเรียนทำการวิเคราะห์โดยเริ่มจากการตื่นนอน และเราจะต้องเดินทาง รวมถึงเราจะต้องไปถึงโรงเรียน พอมาถึงขั้นตอนที่2การวางแผน เราคุณครูก็จะต้องวางแผนว่าครูจะต้องทำอะไรบ้าง ก็คือตื่นนอน อาบน้ำ แต่งตัว ทานอาหารเช้า หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็จะดำเนินการเดินทางไปโรงเรียนได้ ขั้นตอนที่3 เมื่อคุณครูได้วางแผนไว้ คุณครูก็จะทำตามขั้นตอนที่ได้วางแผนไว้ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็จะต้องตรวจสอบว่าเราไปถึงโรงเรียนได้หรือยัง สุดท้ายนี้นักเรียนจะต้องไปฝึกฝนทบทวนเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา ลองใช้กระบวนการที่ครูได้สอนไป ไปลองแก้ไขปัญหากันดูนะคะ คุณครูมีคำถามท้ายบทเรียนให้นักเรียนลองไปแก้ไขดูนะคะ ก้อยได้รับมอบหมายการบ้านจากคุณครูหลายวิชา ทำอย่างไรจึงจะทำการบ้านได้เสร็จทันตามกำหนดเวลา เพื่อนๆช่วยวิเคราะห์หน่อยนะคะว่าก้อยจะแก้ปัญหาได้อย่างไร แล้วในครั้งต่อไปครูจะมาเฉลยแนวทางการแก้ไขปัญหา สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ